ผมถามขออนุญาตแทรกนะ
ได้
คำถามที่คนสนใจอย่างเป็นศิลปินดาราเข้าไปอยู่แบบเนี้ยเจ้าหน้าที่เนี่ยให้บทบาทเราหรือให้สิทธิพิเศษเรามากกว่านักโทษคนอื่นไหม
สำหรับผมไม่มีนะสำหรับผมไม่มี
อ่าอ่า
จะมีก็คือ จะ กลัวในเรื่องของความปลอดภัยบางอย่าง
อ่า
เพราะเราก็ต้องยอมรับว่าก็อาจจะมีคนบางประเภท ที่ พูดยังไงอะอยากจะดังในทางไม่ดีอ่ะ
อ่าอ่าแหละไม่ว่าพวกนี้เรารู้กันอืม
เรารู้กันเขาก็ในช่วงที่ผมเยี่ยมญาติก็อาจจะต้องมีแบบผชลประกบสักสองคน
อ่า
ช่วงระหว่างเดินไปเยี่ยมอะไรเงี้ยกันแบบถูกทำร้ายหรืออะไรอย่างเงี้ยก็มีบ้างในช่วงแรกแต่พอผ่านไปสักประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ดูไม่มีอะไรก็ไม่มีอะไรละ
ไม่มีแล้ว
นอกนั้นก็ปกติผมก็ใช้ชีวิตเหมือนคนทั่วๆไป
อืม
นะครับผมก็มีเข้ากองงานมีอะไรสมัยก่อนนะ แล้วก็กฎระเบียบการบริหารฝึก กิจกรรมอะไรผมว่าเข้าร่วมไปเพราะว่าอย่างหนึ่งที่ อย่างที่บอกคุณหลังไปแล้วผมพยายามที่จะ ปรับตัวให้ได้เร็วที่สุด ให้ใช้ชีวิตเหมือนกับคนที่เขาอยู่ในนั้นอยู่ก่อนแล้วให้เขารู้สึกว่าเราไม่ได้แปลกแยกเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรายิ่งไปทำตัวอภิสิทธิ์หรือทำตัว เย่อหยิ่งมีชนชั้นอะไรเงี้ยมันจะยิ่งอยู่ยากครับ
บางคนเนี่ยไม่เข้าใจเขาเข้าใจว่าพี่เนี่ยเข้าไปใช่ไหมได้สิทธิพิเศษจากเจ้าที่ผมเชื่อว่าจะมีเจ้าที่บางคนอยากจะให้พี่แบบนั้นแต่พี่ไม่เอาหรอกเพราะอะไรไหมฮะถ้าเกิดพี่ไปทำอะไรที่มันดูมีอภิสิทธิ์เหนือกว่านักโทษเหล่านั้นปุ๊บเนี่ย
ครับ ครับไม่เอาไม่เอา
เดี๋ยวอย่างที่พี่บอกมันจะกลายเป็นแบบเฮ้ยโห
ใช่ เราจะอันตรายกับเราในการใช้ชีวิต
เออ ส่วนพี่ปรับตัวเองให้เข้ามาเข้ากับพวกเขาให้เขารู้สึกว่าให้คุณฝึกแถวแล้วก็ฝึก
ใช่
คุณกินแบบนี้เราก็กิน
แล้วสิ่งหนึ่งนะที่เป็นสัจธรรมเลยของการคนอยู่ข้างในเนี่ยคือเจ้าหน้าที่เนี่ยวันหนึ่งเขาก็จะหมุนเวียนเปลี่ยนไปครับเขาไม่ได้อยู่ที่นั่นตลอดแต่เพื่อนที่เราอยู่ด้วยกันเนี่ย
อ่า เออเออ
มันอยู่ด้วยกันบางทีเป็น10 ปีเพราะฉะนั้นน่ะผมก็จะแคร์เพื่อนๆมากกว่า
ใช่ใช่ อ่าแค่นักโทษด้วยกันเองมากกว่า
ใช่ใช่ครับ
เอาละฮะแล้วตอนเนี้ยพอตัดสินมาเนี่ยครั้งแรกตัดสินมาเท่าไหร่ฮะ
ตัดสินมาตอนแรกอะศาลตัดสินมา2ตลอดชีวิตปรับ2 ล้านใช่ไหม จาก เขาเรียกว่าต่างกรรมต่างวาระอันนี้ฝากน้องๆนะ
ครับ อืม
คือด้วยคดีผมเนี่ย ถูกจับกุมด้านล่างคอนโดส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็ตำรวจก็ขยายผลไปบนห้องอีกส่วนหนึ่ง เขาแยกเป็นต่างกรรมต่างวาระครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะมี2กรรม2วาระตัดสินมาก็จะเป็น
อืม
ข้างล่าง1ตลอดชีวิตข้างบนอีก1ตลอดชีวิต
อีกหนึ่งเท่ากับสองตลอดชีวิต
2 ตลอดชีวิตแล้วก็ปรับอีกอย่างละล้านก็เป็น2 ล้านบาท
อืม
ทีนี้ศาลท่านก็เมตตาในเรื่องของการเราให้การร่วมมือกับทางเจ้าหน้าที่ในการรับสารภาพต่างๆก็ลดโทษให้เหลือ50
อ่า อืม
ปีปรับ1 ล้านบาท
คือแค่50 ปีเนี่ยกัน1 ล้านบาทเนี่ยตอนฟังเนี่ย50 ปี1 ล้านบาทอ่ะมันรู้สึกยังไง
ครับ โหมันรู้สึกว่าเฮ้ยมันจริงเหรอเนี่ย แล้วเราอายุประมาณ20ต้นๆ23อะไรเงี้ย
อืม
แล้วอีก50 ปีตั้ง70กว่าแล้วจะไปอยู่ยังไงวะอะไรเราคิดในใจนะ ณตอนที่เรายังไม่ได้มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องเฮ้ยมันจะมีกระบวนการลดโทษมีพักโทษหรือว่ามีอภัยอะไรเรายังไม่ได้มีความรู้ตรงนั้นเรารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่โหดร้ายแล้วก็รุนแรงสำหรับเรามากเพราะในใจตอนนั้นเราก็ยังคิดว่าเราไม่ใช่ตัวการใหญ่อะ
อืม ใช่ก็ที่ผมกำลังแบบคือไม่พี่ไม่ได้ขายไง
นะเรา อืม เออ
เออถ้าขายอยู่แล้วมันก็โอเคเหมือนบาปกรรมนะในความรู้สึกแต่นี่โอ้โหมันแบบ
ใช่ใช่ใช่ มันก็เลยรู้สึกเหมือนในใจเราก็ค้านว่ามันไม่ยุติธรรมหรือเปล่านะผมก็พยายามที่จะ อุทธรณ์ฎีกาอะไรตามขั้นตอนไป
อืม สู้กันต่อไป
สู้กันต่อไปในส่วนของการเรียนรู้การใช้ชีวิตการปรับตัวก็เรียนรู้ไปนะครับผมแล้วก็เริ่มเข้าใจเรื่องของข้อกฎหมายมากขึ้น
อืม
นะเพราะว่าส่วนหนึ่งที่เป็นประเด็นในการคุยของผู้ต้องขังก็คือเรื่องของคดีความแล้วก็กฎหมาย
อืม
สังเกตเลยฮะใครเข้าไปใหม่เขาจะสอบถามเลยเฮ้ยคดีอะไรวะของกลางเท่าไหร่คู่คดียังไงท้องที่ไหนรูปแบบคดีเป็นยังไงเราก็อาจจะได้รับ
อืม อ่า
เขาเรียกว่าเคสตัวอย่างในกรณีที่ใกล้เคียงกับเราเราก็จะมาประเมินในเรื่องของคดีความแล้วก็โทษที่ได้รับ
อืม อืม
อะไรเงี้ย
ศัพท์ในคุกก็จะเรียกพวกทะแนะทะแนะทนายเยอะอะไรอย่างเงี้ยเออ
<laughs> ใช่แต่ต้องยอมรับนะเก่งนะหลายคนเก่งนะเก่งมาก
เก่งเก่งบางคนเก่งมากเออวิเคราะห์ผ่าน
วิเคราะห์แล้วก็การตีความเพราะเขาเจอเคสมาเยอะไง
อ่า
เจอเคสมาเยอะแล้วก็หลักๆคดียาก็จะมี25ปี33ปี4 50ปีมีอยู่แค่เนี้ยไม่ได้มีเยอะ
เผลอๆเจอมากกว่าทนายด้วยซ้ำอีกเพราะเข้าอยู่ทุกวันเลยเรียนรู้อยู่ทุกวัน
ใช่ใช่ ใช่ แล้วก็เลยเริ่มศึกษาอ๋อมันเป็นเพราะว่าลักษณะของคดีของเราเนี่ยมันเข้าข่ายในการร่วมกันกระทำความผิดเพราะฉะนั้นเนี่ยโทษมันจะสูง
เออ อืม
นะแล้วก็โทษเกี่ยวกับคดียาเสพติดนะน้องๆหลายคนไม่ทราบมันมีหลายระดับหลายเลเวลมากๆนะอย่างเมื่อก่อนเนี่ยก่อนที่ผมจะเข้าไปเนี่ยผมก็เคยได้ยินแต่ว่า
อืม
เฮ้ยคดียา2-3 ปีติดก็ออกมาแล้ว
อ่า
คือเราไม่ได้รู้เลยว่ามันมีเอ้ยคดีเสพปกติ คดีครอบครองผู้เสพแล้วมีของกลางหรือว่าจำหน่ายนะจำหน่ายเดียวอะไรเงี้ยมีการล่อซื้อก็จำหน่ายจำหน่ายมีเบอร์แบงก์ต่างๆโทษมันจะเป็นขั้นๆขึ้นไปแล้วก็ในเรื่องของปริมาณของของกลางเช่นจำนวนของเมทแอมเฟตามีนของของกลางถ้ามากกว่าเท่านี้โทษสามารถตัดสินได้ถึงตลอดชีวิตอะไรเงี้ย
อืม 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 รายละเอียดมันเยอะอืม
รายละเอียดมันเยอะมากเราไม่รู้ฮะแล้วของกลางเราเยอะตอนนั้นโดนจับเป็น เอ็กตาซีหรือว่ายาอี
อืม อืม
นะครับก็ประมาณ 3,000 เม็ด
อืม
นะครับตอนนั้นก็ถือว่าเยอะถือว่าเยอะเพราะว่า ยาอีเนี่ยมีสารเมทแอมเฟตามีนเยอะ
โหยุคนั้นเยอะมาก
เยอะครับเยอะ
ยุคนั้นยาอีนี่กำลังดังมาก
ใช่ใช่ครับก็เลยเป็นคดีที่มีโทษค่อนข้างรุนแรงมากนะครับแล้วก็พอเข้าไปเนี่ยเราก็เริ่ม
อืม
มีข้อมูลเยอะขึ้นว่าเฮ้ยถ้าเรา ทำตัวดีนะมีการปรับเปลี่ยนตัวเองเรียนหนังสือเข้าร่วมกิจกรรมสามารถที่จะกลับบ้านได้ไวขึ้นด้วยวิธีการต่างๆนะอันดับแรกเลยก็คือต้องทำชั้นนักโทษให้ดี
อืม อืม
นะรักษาชั้นเรียนต่อเอาใบประกาศนียบัตรจากการเรียนจากการอบรมต่างๆนะครับมาแนบเพื่อทำการสอบชั้นหรือยื่นพักโทษหรือ
อืม
รอรับพระราชทานอภัยโทษต่างๆอะไรเงี้ยมันมีขั้นตอน
คือทำทุกวิถีทาง
ทำทุกวิถีทาง
ที่จะได้ลดโทษเพราะฉันนี่ไม่ใช่บ้านฉันฉันไม่ต้องการอยู่
ที่จะ คือ คือเรารู้ว่ายังไงเราต้องอยู่แต่ในใจลึกๆอ่ะ
อืม
คือเราจะไม่อยู่ที่นี่ตลอดชีวิตแน่นอน
มีความหวังตลอด
เราคิดมีความหวังมีความหวังแล้วเราก็ พอเข้าไปในเรือนจำเนี่ย เริ่มซึมซับเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาเยอะมากขึ้นเพราะในเรือนจำเนี่ยก็มีการปลูกฝังเกี่ยวกับเรื่องศาสนาเยอะมากครับเรื่องการไหว้พระสวดมนต์มีการอบรมต่างๆอบรมสมาธิวิปัสสนามีพระเข้ามาสวดมาเทศน์
อืม อ่า อ่า อืม
นะครับหรือแม้กระทั่งเสียงตามสายที่เปิดพระเทศน์ในตอนเช้าๆอะไรเงี้ยเราก็เริ่มซึมซับมาเรื่อยๆแล้วก็อ๋อทุกสิ่งทุกอย่างแล้วมันมีเหตุมีผลเป็นเรื่องของการกระทำเป็นเรื่องของกรรมนะและทุกอย่างเนี่ยตามคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยทุกอย่างมันมีเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปรวมถึงความทุกข์ที่เราเจอณตอนนี้ด้วยมันจะไม่คงอยู่กับเราตลอดไปเพราะฉะนั้นเนี่ยสถานที่แห่งนี้เนี่ย
อืม อืม
เราจะไม่ได้หยุดไปตลอดชีวิตหรอกวันหนึ่งการชดใช้โทษของเรามันต้องหมดนะทำยังไงเนี่ย ระหว่างทางเนี่ย ก่อนที่เราจะหมดเนี่ยเราต้องพร้อมในการที่เราจะกลับไป
เออ
เก็บกู้ชีวิตของตัวเองให้เป็นเหมือนเดิมให้ได้ผมตั้งมั่นไว้อย่างนี้
เออ หลายๆคนเนี่ยไปได้ทางธรรมในคุกเหมือนผมเนี่ยผมก็พี่สาวไปประกาศแต่ว่าผมไปศาสนาคริสต์ไปพูดตั้งแต่เรือนจำก็เริ่มเชื่อ
ครับ ใช่ ครับ ครับ
พอเริ่มเชื่อก็เริ่มตกผลึก
ครับ
เออมันก็หลายๆคนกลับตัวได้เพราะว่ามีสิ่งเหล่านี้เขาเรียกว่าเป็นสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ
ยึดเหนี่ยวจิตใจหล่อหลอมไปเรื่อย
อืม
รวมถึงเรื่องของแนวคิดตางๆที่เจอกับตัวเองนะอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับศาสนาโดยตรงนะอาจจะเจอกับ
อื่ม อืม อืม
ชีวิตของตัวเองเช่น อย่างที่บอกครับว่าก่อนหน้านี้ช่วงวัยรุ่นเราจะให้ความสำคัญกับเพื่อนมากๆไม่ค่อยเข้าใจในเรื่องของครอบครัวนะ
อ่า
พอเราถูกจับเป็นนักโทษเป็นผู้ต้องขังเนี่ย นะครับสุดท้ายแล้วเพื่อนที่เรารักที่เราแคร์มันไม่มีสักคนหนึ่งฮะ
ฟังเอาไว้ฮะ
ไม่มีสักคนเดียว
ไม่มีสักคนเดียวมาหาคุณแน่นอนไม่มีฮะ
ไม่ มีมาเฮ้ยเป็นยังไงหรือว่าคอยส่งเงินให้อะไรไม่มีหรอกครับสุดท้าย
เออ เพราะและยุคสมัยของพี่แพทย์เนี่ยยุคเดียวกับผมคือเพื่อนสามารถเยี่ยมได้สามารถฝากตังค์ได้
ครับ เยี่ยมได้ เยี่ยมได้
ยังไม่มากันเลย
ยังไม่มากันเลยนะครับผมก็จะมีแต่ครอบครัวคุณพ่อคุณแม่
อืม เออ
ที่คอยเป็นห่วงคอยดิ้นรนหาเงินหาทองมาดูแลเราอะครับก็เราก็เริ่ม รู้สึกผิดในใจว่าเฮ้ยที่ผ่านมาเราทำอะไรไป
อืม
ทำไมเราถึงมองข้ามสิ่งเหล่านี้ไปความรักความอบอุ่นของครอบครัวทั้งที่เราเนี่ยมีครอบครัวที่ดีนะเพราะเราพอเราเข้าไปใช้ชีวิตในเรือนจำเนี่ยมีเพื่อนผู้ต้องขังหลายคนเนี่ยเราก็ได้ไปรู้กับเบื้องหลังชีวิตเขาหลายคนแบบไม่พร้อมหลายคนแบบครอบครัวแตกแยกเราก็ย้อนกลับมามองตัวเองเฮ้ยเรายังมีครอบครัวที่โอเคอะที่ดีที่เขาใส่ใจเราแล้วทำไมเราถึงไม่เห็นตรงนั้น
อืม อืม
นะครับก็เริ่มเฮ้ยแล้วเราจะทำยังไงให้เขารู้สึกภูมิใจในตัวเราได้บ้างในฐานะลูกชายคนเดียวอย่างเงี้ยเราก็ไม่เคยทำอะไรให้เขาภูมิใจเลย
อืม
ก็เริ่มเฮ้ยเราต้องปรับตัวแล้วถ้าเราไม่อยากจะมีชีวิตวนลูปเหมือนเดิมเนี่ยมันต้องเปลี่ยนตัวเองแล้วเปลี่ยนแนวคิดเปลี่ยนพัฒนาตัวเองแล้วก็เลยเริ่มมองหา
อืม
ในเรือนจำมีอะไรให้เรา เรียนรู้ให้เราแบบ พัฒนาตัวเองบ้าง ที่มองเห็นอันแรกก็เลยก็คือการเรียนต่อ
อืม
ในระดับอุดมศึกษาหรือมหาวิทยาลัย
ก็คือเรียนจบปริญญาตาปริญญาจากในคุกเลยใช่ไหมฮะกี่ใบฮะ
ใช่เรียนจบ ใบเดียวใบเดียว
อ๋อ
ผมเรียนจบปริญญาตรีของสุโขทัยนะธรรมาธิราชในสาขาศิลปศาสตร์นะครับหนึ่งใบนะครับผมในเรือนจำนะครับแล้วก็
ครับ ครับ
เรียนเกี่ยวกับเรื่องของวิชาชีพนะครับก็คือจิตรกรรมวาดรูป
อืม อ่าผมจะถามพอดีเลยว่าที่วาดรูปงานศิลปะทั้งหมดเนี่ยเป็นมาจากข้างนอกไหมหรือไปได้มาจากเรือนจำ
อ่า อืม ไม่ไม่ ไม่เป็นเลย ผมไม่เคยคืออาจจะเคยบ้างเรียนวิชาศิลปะในโรงเรียน
อ่า
นะครับแล้วก็มีแบบวาดประกวดตามกิจกรรมโรงเรียนบ้างแต่คือไม่เคยได้ที่อะไรหรอกนะครับแต่คือเป็นคนที่ชอบศิลปะแล้วก็เวลาเราเดินไปในสถานที่ที่เขาแบบมีคนวาดรูปแล้วชอบไปยืนมองแล้วเรารู้สึกชื่นชมในความสามารถของเขานะครับไม่ว่าเราจะไปแบบไปจตุจักรนะไปพัทยาไปอะไรที่เขามีการวาดรูปโชว์นักท่องเที่ยวอะไรเงี้ยผมจะชอบไปยืนดู
อืม อืม ครับ อืม
นะวันที่ผมเข้าไปอยู่ในเรือนจำเนี่ย ช่วงแรกๆอ่ะมันไม่รู้จะทำอะไร
อันนี้ที่ไหนฮะ
ที่บำบัดกลาง
อาบำบัด
จริงๆแล้วอ่ะผมเริ่มตั้งแต่ในห้องขังของบชปสแล้วที่สโมสรตำรวจคือมันไม่มีอะไรทำก็ไม่รู้จะทำอะไรก็ไอ้กล่องข้าวผัดเนี่ย
อ่า
นะครับกล่องโฟม
อ่า
มันมีฝาอยู่ขาวๆแล้วก็ฉีกมาแล้วก็ปากกาวาดบนกล่องโฟมว่าเล่นๆมันมีหนังสือพิมพ์อะไรอยู่ก็วาดวาดวาดรูปวาดรูปวาดรูปเนี่ยฆ่าเวลา
เหรอ อ่า
แต่แบบไม่ได้จริงจังมากพอเข้ามาอยู่บำบัดกลาง ที่แดน6มีเพื่อนที่สนิทแล้วก็นอนห้องเดียวกันเขาเคยเรียนศิลปะมาบ้างนะครับผมแล้วก็ถูกจับเข้ามา
อืม อืม
เขาก็เขียนรูปเป็นงานอดิเรกเหมือนกันเราก็เลยไปสอบถามเขาแล้วให้เขาช่วยสอนให้เล็กๆน้อยๆใช่แล้วก็เริ่มจาก
อ่าเริ่มต้นละ
ขอกระดาษ A4 นะของเสมียนแดนมาแล้วก็ ดินสอธรรมดา ด้ามหนึ่งนะครับยังไม่มีดินสอ 2B
อืม
อะไรเลยเป็น HB ธรรมดาเนี่ยก็เลยเริ่มวาดรูปแรกจาก ปกในโฆษณานิตยสารนะครับที่เราไปยืมห้องสมุดมา อันนั้นคือรูปแรกแล้วเราก็
อืม รูปแรกเป็นรูปอะไรฮะ
น่าจะเป็นเมดูซ่าครับ
อ่าเป็นดูซ่าอ่า
เมดูซ่าแล้วพอวาดเสร็จแล้วเฮ้ยมันน่าจะไปได้นะฝีมือเรามันน่าจะพัฒนาได้ก็เลยบอกทางบ้านบอกทางญาติๆที่มาเยี่ยมนะครับว่าผมอยากได้หนังสือสอนเกี่ยวกับการวาดรูปนะครับเขาก็ส่งมาทางไปรษณีย์
อ่า อืม อ่าสมัยก่อนส่งได้
สมัยก่อนส่งไปรษณีย์ส่งพัสดุได้นะครับผมก็เริ่มจากการเขียน
ได้
drawing ลายเส้นก่อนเลยจากดินสอแล้วก็ค่อยพัฒนา
อืม
เริ่มมาเป็นภาพสีนะมีสีน้ำสีอะคริลิกสีนู่นสีนี่ก็พยายามทดลองทุกแบบเลย
อ่า คือนี่คือวาดในเรือนจำตลอด
ตลอดเลยตลอดเลยเพราะว่า คือด้วยความที่เรือนจำเป็นสถานที่ที่ต้องยอมรับว่ามันค่อนข้างคับแคบและคนเยอะมันจะวุ่นวายมากๆแล้วการที่เราได้ไปวาดรูปเนี่ยเราได้ค้นพบความสงบจากการวาดรูปไม่ว่าใครจะตะโกนด่ากันเสียงดังโวยวายเสียงประกาศเยี่ยมญาติหรืออะไรเงี้ยระหว่างที่เราเขียนรูปอ่ะ
อืม เออ อืม
มันจะเหมือนไม่ได้ยินสิ่งเหล่านั้นเลย
อืม เออ
สมาธิมันเราเหมือน concentrate อยู่ที่งานแล้วก็เรามีความสุขกับตรงนี้เพราะเราสามารถที่จะลืมความทุกอย่างออกไปเลย
แต่พี่ต่างกับผมนะผมชอบงานศิลปะมากเลยนะแต่ผมอยู่ในท่ามกลางนะผมทำไม่ได้
อ่าฮะ อืม
ผมต้องเห็นเหมือนชอบกีตาร์ผมเนี่ยเหมือนจะเหมือนบ้านร้างนะปิด ถ้ามีเสียงอะไรเนี่ยผมทำไม่ได้เออ
คือจริงๆแล้วอ่ะ
คนละมุมเลยคนละแนวเลยอ่ะ
ไม่ใช่ครับคือจริงๆแล้วเนี่ยถ้าผมเลือกได้ผมก็จะเลือกแบบคุณหลังให้แหละแต่ผมเลือกไม่ได้
<laughs> อ๋อ
มันจะไปยังไงอ่ะ
มันก็ต้องทำให้ได้
ใช่
ขณะที่มีคนอยู่เออ
ใช่เพราะมันต้องอยู่ตรงนั้นนะฮะ
เออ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 
แล้วอย่างที่รู้กันหลายคนคงผ่านมาคือบำบัดกลางมัน เรือนจำมันไม่ได้ใหญ่อะครับ
เล็กเจียวจ้าว
เล็กเจียวจ้าว
โอ้โหเดินชนอื้อหือ
ใช่แล้วก็ หลากหลายที่มานะต้องยอมรับคนเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องอยู่แล้วแน่นอนในเรือนจำมันไม่ได้มีมุมอับมุมเงียบมุมสงบหลบมุมเขาจะไม่มีอยู่แล้วเราก็ต้องทำงานให้ได้
อืม เออ แสดงว่าเป็นคนที่นิ่งมากเลยนะถึงทำได้อ่ะ
คือพยายามจะนิ่งมากกว่าไม่งั้นเราประสาทแน่
อืม และในเรือนจำเนี่ยเวลาวาดผมเชื่อว่าจะมีคนมาเฮ้ยแพททำอะไรวะมันจะมีพวกแซวพวกไอ้พวกเนี้ยโอ้โห
<laughs> มีเยอะมากเลย
ดูถูกเราบ้างอะไรเราบ้างไอ้คนพวกเนี้ย
ใช่ใช่มีเยอะมากครับมีเยอะมากแต่เราก็ต้องแบบพยายามเข้าใจเขาอะนะพยายามเข้าใจเขาแล้วก็
อืม
แต่ถ้าแบบล้ำเส้นมากอะไรเงี้ยก็จะมีเพื่อนๆที่อยู่ในบ้านเดียวกันเขาจะคอยเบรกให้อะไรให้
เออ เออ ไอ้คนมันจะมีพวกเนี้ยเยอะมากในคุกอ่ะอืม
มีเยอะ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  แต่เราก็พยายามเข้าใจเขาอะแหละก็พยายามทำมา แล้วก็ พยายามพัฒนามาเรื่อยๆฮะจน ย้ายมาที่บางขวางอะนะตอนตัดสินชั้นต้นเสร็จก็จะอยู่บำบัดมาประมาณปีครึ่ง
อืม ครับ
พอย้ายมาบางขวางก็ได้เริ่มมีโอกาสที่จะทำงานที่จริงจังมากขึ้นนะครับเริ่ม
อืม
เห็นชมรมที่เขาเขียนรูปกันแล้วมีคนวาดภาพสีน้ำมันอันนี้คือเริ่มจริงจังและ
อ่า
เริ่มเขียนบนผ้าใบและมีการวาดสีน้ำมันรู้จักสีอะคริลิกแล้วก็มาเริ่มพัฒนาที่บางขวางแล้วก็ที่มาซึมซับมากจริงแล้วคือการที่ไปโรงเรียนครับเขาเปิดเป็นโปรแกรมของกศนหรือการศึกษานอกโรงเรียน
อืม อ่า
ก็จะมีคุณครูที่สอนศิลปะเนี่ยเข้ามานะครับ
ครูจากข้างนอกอ่า
ครูจากข้างนอกมาสอนในแดนการศึกษาคือแดน14ที่บางขวางเราก็ไปสมัครเรียนแต่ไปสมัครนี่เขาไม่ได้รับทุกคนนะครับเขาก็ต้องดูความสามารถด้วยมีการแบบสอบด้วยว่ารูปสอบก็ในรุ่นหนึ่งก็ประมาณ20-30คนเราก็ได้เป็นหนึ่งในนั้นแล้วก็ไปเรียนจนจบหลักสูตรแล้วก็ได้ใบประกาศมานะครับแล้วก็ช่วง
อืม ครับ อืม
ใช้ชีวิตในเรือนจำก็เลยเป็นอีกหนึ่งเป้าหมายในชีวิตที่เราจะ สร้างงานศิลปะไปเรื่อยๆเพื่อที่จะสะสมนะวันหนึ่งที่เราออกมาเนี่ยเราจะได้นำผลงานเนี้ยมาต่อยอดแล้วก็สร้างรายได้ที่สุจริตให้กับตัวเอง แต่ก็ต้องบอกว่าถ้าเทียบกับจำนวนงานที่ผมทำทั้งหมดกับที่ผมถือออกมาจากเรือนจำเนี่ยถือว่าไม่ได้เยอะมากถือว่าครึ่งๆเลยเพราะส่วนหนึ่งเนี่ยคือเพื่อนข้างในได้ไปเยอะมาก
เข้าใจ
<laughs> เพราะว่าหลายคนก็มีน้องสนิทกันเนี้ยมาขออย่างเงี้ยเราก็เอ้ยให้เขาไปมั่งหรือบางคนแบบเฮ้ยวันเกิดแฟนวันเกิดลูกวันครบรอบนู่นนี่นั่นปีใหม่ก็มาให้เราเขียน
มันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว อืม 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 อ่า
วาดรูปครอบครัวมั่งอะไรมั่งเขียนการ์ดวันเกิดคือผมก็จะเป็นลักษณะนี้มากกว่าคือใครที่สนิทกันก็จะมาหาผม
อืม นะหมายความว่าตอนนี้มีรูปเนี่ยออกมาอยู่ข้างนอกเนี่ยแล้วก็สามารถเปิดโชว์ทุกอย่างได้หมด
ใช่ใช่
ยังมีจำหน่ายอยู่ไหมฮะ
คือจริงๆแล้วก็ต้องติดต่อมาส่วนตัวเพราะว่าผมก็ไม่ได้เหมือนกับประกาศว่าเฮ้ยผมจะขายอะไรเงี้ยคือผมจะต้องดูคนที่เขา
อ่า อ่า
สามารถดูแลเราได้แล้วก็เห็นคุณค่าในงานของเราจริงๆ
อ่า
ซึ่งตอนนี้ก็ต้องยอมรับว่าก็มีคนสนใจนำไปดูแลเยอะมากๆแล้วครับเหลืออีกไม่เยอะแล้วแต่ถ้าสนใจจริงก็ลองติดต่อมาทาง
อืม อ่า อืม ได้
IG ทางอะไรก็ได้
ได้ติดต่อสามารถติดต่อได้หรือว่าเดี๋ยวผม
ครับ
หาวิธีการแปะไอจีให้นะครับอ่ะผมขออีกแค่หนึ่งคำถามแล้วก็จะจบละ
ครับครับครับ ครับ
คำถามนี้นะฮะ พี่แพทเนี่ยเป็นนักแต่งเพลง ในคุกถูกไหมฮะ
ก็ใช่ใช่ใช่
ผมฟังเพลงหนึ่งที่มันเพลงต้องคำสาป
ฮะ
เพราะอะไรถึงตั้งชื่อแบบนี้และเพราะอะไรถึงแต่งเพลงแบบนี้
คือตอนนั้นเนี่ยผมต้องการที่จะแต่งเพลงเพลงหนึ่งที่ให้กำลังใจคนที่เขารอเรา เพราะว่าณวันที่ผมเขียนเพลงนี้ก็อยู่มา10
อืม
กว่าปีแล้วแล้วก็รู้สึกว่า ทุกวันที่เราได้เห็นครอบครัวคุณพ่อคุณแม่มาเยี่ยมเนี่ยก็เห็นท่านแก่ชราลงทุกวันทุกวัน
อืม
นะแล้วก็ หลายคนก็รอเรา ญาติพี่น้องมานะครับแฟนคลับเขียนจดหมายมาก็บอกรอเรานะเราก็อยากจะออกไปแต่มันยังไม่หมดอ่ะนะมันเหมือนกับสิ่งที่เราต้องเจออ่ะที่เขากำหนดมาแล้วอ่ะนะมันเป็นเหมือนคำสาปที่เราจะต้องอยู่ตรงนี้นะช่วงนี้แต่เราคิดว่าวันหนึ่งอ่ะมันมีได้มันก็ต้องมีวันหมดได้เพราะฉะนั้นเนี่ยระหว่างช่วงเวลาที่การที่รอคอยวันนั้นที่จะมาถึงอ่ะอยากให้ทุกคนรอด้วยความหวังแล้วก็ด้วยความสุขว่าวันหนึ่งอ่ะ
อืม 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 อืม
ซึ่งอีกไม่นานหรอกนะไม่นานเกินรอหรอกเราจะได้กลับออกมาอยู่ด้วยกัน กลับมากอดกันกลับมาใช้ชีวิตด้วยกันอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นเพลงที่สื่อให้กำลังใจเขาแบบนั้น
ก็ไปกดฟังดูได้นะใน YouTube ต้องคำสาปนะฮะ
ใช่ใช่ครับผม ครับครับ
มีความหมายดี
ครับ
สุดท้ายนะครับอยากให้พี่แพทย์ฝากถึงคนที่อาจจะเป็นวัยรุ่นที่กำลังหลงผิดอยู่หรือบางทีอาจจะไม่ใช่วัยรุ่นแล้วด้วยซ้ำเป็นอาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงอยู่ในวงการแต่กำลังอยู่ในเส้นทางแบบนี้
ฮะ ครับ ผมอยากจะพูดรวมๆนะครับรวมๆเลยละกันนะสำหรับทุกคนที่อาจจะกำลังเข้าไปยุ่งในสิ่งที่มันผิดกฎหมายสิ่งไม่ดีนะไม่ใช่แค่เรื่องของยาเสพติดเท่านั้นนะทุกเรื่องเลยนะครับที่มันผิดกฎหมายและเป็นสิ่งไม่ดีนะครับผมเชื่อว่า การที่เราเข้าไปยุ่งกับสิ่งไม่ดีเนี่ย สิ่งไม่ดีเนี่ยมันจะดึงดูดเรื่องแย่ๆเข้ามาในชีวิตของเราได้อย่างที่เราคาดคิดไม่ถึงเลยนะครับถ้านะครับไม่อยากจะทำลายตัวเองถ้ายังรักตัวเองอย่าไปยุ่งเลยครับอย่าไปยุ่งเลยนะครับผมการที่อยากจะรวยทางลัดนะครับการที่เข้าไปยุ่งกับสิ่งผิดกฎหมายหรือไปเอาเปรียบคนอื่นเนี่ยนะครับมันเป็นบาปมันเป็นบาปแล้วมันจะสุดท้ายมันจะมาทำลายตัวเองนะครับผมก็อยากจะฝากทุกคนตรงนี้ด้วยว่าให้ รักตัวเองแล้วก็รักครอบครัวนะครับผมแล้วก็ผมเชื่อว่าทุกคนสามารถที่จะ โดดเด่นนะครับผมแล้วก็ประสบความสำเร็จในเส้นทางของตัวเองได้แค่ยึดมั่น ในความดีครับ
นี่นะครับนี่ก็คือ แนวคิดและก็วิทยาทานของพี่แพท พาวเวอร์แพท นะวันนี้ผมหรั่งพระนครขอบคุณพี่มากๆเลยฮะ
ครับ โอ้ยินดีมากครับยินดีมากครับ
ที่มาร่วมรายการนะครับและขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะเดี๋ยวมาติดตามหรั่งพระนคร
ยินดีมากครับ
Official EP ต่อไปว่าผมจะเชิญใครสำหรับวันนี้ผมกับพี่แพทลาไปก่อนนะฮะบ๊ายบาย
ครับบ๊ายบาย ครับ